โอ้สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ พามาชมค่ะคลองไส้ไก่น้ำใกล้เต็มแล้วค่ะ แต่ว่าแม่ตุ๊กมีท่อระบายน้ำด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะล้นเลยค่ะ อันนี้ก็คือฝรั่งกิมจูเดี๋ยวเราต้องมาห่อแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้นะ เวลาห่อนะคะ รุ่นนี้เลยนะคะ รุ่นนี้ นะ รุ่นนี้เลยนะคะกำลังห่อเลยค่ะนะคะไปเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเอาฟักทองนะคะ ซึ่งแม่ตุ๊กจะบอกว่าพื้นที่ของแม่ตุ๊กอ่ะมันไม่ได้ปล่อยให้ว่างใช่ไหมคะ มันก็จะมี ผักผลไม้ด้านข้างบ้าน ซึ่งฟักทองเราปลูกไว้2-3 คุ้มนะคะ นี่ค่ะ เป็นรุ่นรุ่นไป แม่ตุ๊กเป็นคนที่ชอบกินฟักทองนึ่งนะคะ โซนนี้นะคะ มีทั้งหมดนะคะ โซนนี้มีทั้งหมด6ลูกนะคะ นี่ไป เราก็จะไปกันต่อเพื่อนๆ มาดูลูกเล็กนะคะ นี่ ไม่รอดอะร่วงอะ โอ้ โดนอะไรเจาะหนอนเจาะอะ เห็นไหมคะ เสียดาย เนาะ ไปต่อ แล้วก็อีก อันนี้ก็ปลูกใหม่ อันปลูกใหม่กว่านี้ก็มีเดี๋ยวกำลังจะเอามาลงพรุ่งนี้ เราเพาะไว้ในถุงก่อนนะคะ ซึ่งเขาเริ่มที่จะแตก แล้วค่ะ โซนนี้ ก็ 4-5 ลูกเหมือนกัน 5 ลูก 6 ลูกเหมือนกันนี่ค่ะ เริ่มที่จะใหญ่แล้วเห็นไหม นะคะ เริ่มที่จะใหญ่ ตรงนู้นด้วยค่ะ ด้านในนะคะ วันนี้พาเดินอ้อม แล้วก็ ตรงนี้ด้วยค่ะ นะคะ ตรงนี้ ฮะ ตรงนี้ ลูกกำลังงามเลยค่ะ เครือละประมาณ 1-2 ลูกเท่านั้นนะคะ เราจะไว้ไม่เยอะ นะคะ ไว้เยอะเดี๋ยวลูกมันจะเล็กเนาะ โอ้ฟ้าร้องค่ะ ฟ้าร้อง เอ๊ะอยู่ตรงนี้นะ ไปไหนนะ อีกลูกหนึ่งค่ะ ไม่เจอ มันอยู่แถวนี้ลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็ลูกใหญ่อยู่ตรงนี้อีกลูกหนึ่งค่ะ นะคะ นี่ ว้าว ลูกใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็เป็นบวบกินได้แล้วนะคะ เนี่ย กินได้แล้ว นี่ แล้วก็เครือเขายังสดเขียวอยู่ คาดว่าน่าจะมีเพิ่มอีกประมาณลูก2ลูกนะในโซนนี้นะคะป้าเราไปต่อ เมื่อวานนี้แม่ตุ๊กปลูก ลงหย่อนหลุมไปประมาณ5หลุมนะคะ หลุมละ3เมล็ดนะคะ5 35 นะคะ 5 5 25นะ5 5 35 15ต้น มาดูมาเอาฟักทองกัน นะคะฟักทอง อันนี้ แก่ละ ว้าวฟักทอง แก่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะหักออกไปเลย โอ้โห มันลูกใหญ่มากแม่ตุ๊กกินคนเดียวไม่หมดนะคะลูกนี้นะคะ เราจะไปดูว่ามันจะได้กี่โลนะแม่ตุ๊กเป็นคนที่ชอบกินฟักทองนึ่งใครชอบกินนี่ คงจะ ทำไง เด็ดเลยนะ โอ้โหแก่แล้วนะเนี่ยเห็นไหมคะมันขึ้นนวลแล้วค่ะ นะคะ ก็นี่เลย ด้านข้างของเขาหนวดของเขา ก็เหี่ยวเฉาไปละเห็นไหมคะ นี่หนวดของเขา ก็เหี่ยวเฉาไปแล้ว เราก็จะเอาเขาไปได้เลยค่ะ เราจะไปแบ่งให้แม่ด้วยนะคะ ไป ใหญ่มากนี่ ใหญ่มากเลยค่ะ หนักมากน่าจะประมาณ4 โลได้ค่ะเราจะเหลือลูกนี้ไว้เพื่อนๆดูนะคะ ลูกนี้ ใกล้ๆจะขึ้นนวลละ นี่ค่ะ แล้วก็มีอีกลูกหนึ่ง ที่น่าจะเป็นโซนนี้น่าจะเป็นสุดท้าย ก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะเห็นไหมคะ ด้านใน นู้น ด้านในนู้น มองไม่เห็นนี่ เราจะเหลือไว้จนกว่าเขาแก่เดี๋ยวเขามาเก็บเอา ปะ เราก็จะเอาไปแบ่ง อันนี้ทุเรียนเล็กปลูกได้2 วันแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ยกโคกนะเพราะว่าพื้นที่ของเรามาอยู่สูงแล้วไงโคกของเรานี่ก็คือเราใช้ คลองไส้ไก่นี่แหละ ดินที่จากคลองไส้ไก่มันสูงอยู่แล้วไง เราก็สับพรวนๆอ้อมๆให้เบ้ามีความใหญ่ประมาณ 40-50 เซน กว้างนะความกว้างนะ แล้วก็ ลึกก็ไม่ลึกมาก ก็จะให้ ถุงเขาโผล่จากดินด้วยนะคะ ไป เราจะฟักทองกลับบ้าน พอกินค่ะ นี่เห็นไหมคะฟักทองแม่ตุ๊กมาปลูก ยอดมันก็กินได้นะ นี่ มาดูค่ะลูกนี้ โอ้โหสองลูกนี้ โอ้โห ลูกเบลเลอร์เลยค่ะน่าจะเท่ากับลูกที่แม่ตุ๊กถือมานี่แหละ ลูกนี้อีก โอ้ย โอ้โหเราไปชั่งกิโลกันค่ะ ว่าได้เท่าไหร่ โอ้ย โคน เดินตรงไหนเนี่ย เราก็จะไปล้างเท้า เราก็จะไปล้างเท้า สุดยอด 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 ผักสวนครัวรั้วกินได้จริงๆค่ะ ไปชั่งกิโลกันค่ะ เราจะชั่งกิโลแล้วนะคะ เราจะมาดูว่าลูกใหญ่ๆขนาดนี้มันจะได้เยอะไหม โอ้ 4 โล 300 กว่ากรัม ว้าว สุดยอดมากเลยค่ะ โอ้